ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรการสุทธิคุณ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิธิพัฒน์ รักตประจิต รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งหกแปดศูนย์ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับข้อ หก ของดิฉันนะคะ ก็คือให้ทำการเคาะปุ่มบิต สาม ใช่ไหมคะ แล้วรอจนปล่อยปุ่ม จากนั้นเนี่ยตัวเลขก็จะ rotate เอ่อ rotate right ไปทางขวา แล้วแสดงผลออกทาง แอล อี ดี ค่ะ ในส่วนของตัวโค้ดของดิฉันนะคะ ก็จะคล้ายๆกับข้อ สาม สี่ ห้า ที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยค่ะ ดังนั้นดิฉันจะมาเริ่มที่ฟังก์ชัน loop เลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชัน loop ตัวนี้เพื่อที่จะวนให้ rotate right ใช่ไหมคะ ก็เริ่มจากเรียกฟังก์ชัน increase num ค่ะ call increase num ตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการโหลด อาร์ สิบเก้า ด้วย pin B ค่ะ in อันนี้คือ input มา จากนั้นก็ return ค่าค่ะ แล้วก็ compare เปรียบเทียบระหว่าง อาร์ สิบเก้า กับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์แปด อ่าซึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์แปด นี้ก็จะแสดงถึงบิตสามค่ะอ่าถ้า อาร์ สิบเก้า เท่ากับบิตสามใช่ไหมคะ ก็จะมาที่ branch บิตสามตัวนี้อ่าก็คือ branch อ่า branch if equal จากนั้นนะคะมาที่บิตสามฟังก์ชันบิตสามตรงนี้ก็จะเป็นการ push อาร์ สิบหก แล้วก็ push อาร์ สิบแปดอ่าเก็บค่า อาร์ สิบหก กับ อาร์ สิบแปด ไว้บน stack จากนั้นก็ move อาร์ สิบหก กับ อาร์ สิบเจ็ด โดยการอ่าอันนี้ก็คือทำหน้าที่ในการ copy ค่ะ อาร์ สิบหก จะทำการ copy อาร์ สิบเจ็ด มาไว้ แล้วเราก็จะทำการ อาร์ โอ อาร์ ตัวนี้ก็คือ rotate right อ่าคล้ายๆกับข้อ ห้า เลยค่ะ rotate right อาร์ สิบเจ็ด อ่าจากนั้นก็โหลด แปด เก็บไว้ที่ อาร์ สิบแปด ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชัน rotate left ค่ะ เมื่อเรา rotate right ไปทางขวาจนสุดที่ที่ แปด บิตใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราต้องการย้อนกลับคืนมานะคะ ในส่วนนี้ก็จะ rotate left กลับค่าอ่าค่ากลับย้อนกลับคืนมาค่ะ แล้วก็ dec dec อาร์ สิบแปด อ่า ลบไปทีละหนึ่งอ่า จนกระทั่งเป็นศูนย์ก็จะเรียกฟังก์ชัน rotate left อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นการ OR ระหว่าง อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วเราก็เรียกฟังก์ชัน out led เพื่อแสดงผลตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เราก็ทำการ pop อาร์ สิบแปด pop อาร์ สิบหก คืนค่าไว้บน stack แล้วก็จัมไปที่ loop อีกครั้งหนึ่ง เพื่อวน loop อย่างนี้เช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ในส่วนของฟังก์ชัน out led ก็เหมือนกับข้อ สาม ถึงข้อ ข้อ สาม ถึงข้อ หก เออข้อ สาม ถึงข้อ ห้า นะคะ และฟังก์ชัน myDelay เองก็เช่นเดียวกันค่ะ อ่า จากนี้จะเป็นการแสดงผล อ่า เป็นการรันโค้ดนะคะ